กะอย่างมันหน่วยน้อยลูก
โอ้ย
สบายดีป้าลุง ไอ้ก้อน ก้อนสบายดีป้าลุงนะแม่ ก้อนน้อย เจ็บเอาเดี๋ยวแถวแคมมันนี่ลูก
นี่หยุดหยุดเอ้ยสิเอาอันนี้ขึ้นมาเลยห้ามถามเก็บเอา มันมีอยู่
น่ะร้อยเต็มอยู่ร้อย เต็มอยู่
นู่นลงจากเก็บเอา มีแต่หน่วยใหญ่ๆ
คอยคอยคอย ไก่ แค่สิปลายปลาเลยนะฮะให้น้องเก็บนะลูกให้น้องเก็บแน่
น้องเก็บเลย
เออก็ตายลูกกู
หมดแล้ว หมดแล้ว นี่นี่เอาก็ได้เก็บเอาแล้ว ลุงมือสิค่ะ ไอ้ยลงไปแล้ว
เอออ้ายอย่าลงเด้ออ้ายถ่ายอยู่เทิงกับน้องลูก
แต่น้อง เต็มอยู่อึดน้อง นี่ไง เก็บเอาเด้อนี่
ป้าพี่น่ะลายอีหลีเนี่ยหอยมันใหญ่เนาะ
มิน
โอ้ใช้ไก่ก็เก็บเป็นอีกอ่ะ
ลูกมัน ลูกมันก็ย่างทำไมแม่มันก็เอา
นี่ร้อยเต็มอยู่เลย
เขาก็ย่านลูกคือกันนะ
โอ้ยอย่ามาจองโทรศัพท์แม่ติลูกปลาเกิบนั่นโปดเกิบลูกมันสิพละ
โอ้ยลงได้ไก่ เดี๋ยวดิ
อุ้ยข่อยปล่อยได้นะไก่
เฮ้ยอย่าเฮ็ดอันนั้นนะอย่าเฮ็ด เอาออกใจบ่เอาอันนั้นนะเอาแม่หมู
หอยหญ้ามาปล่อยลูก
เอาไหนบ่อย
หอยหญ้าปล่อยปล่อยลง
บ่อย
เออ
น่าป่วย น่าเจ็บเอา น่าป่วย เจ็บทำเจ็บทำ
ลังหัวจักนะไก่ ขึ้นมาเทิงพี่ขึ้นมาเทิงพี่ พี่มาถ่าเออมินอยู่เทิงพี่
อายมฮาวาฮาวายมจำ
เออพี่อย่ามาพี่มาพี่ มา
เก็บเอาเลย
เออเก็บลูกพากันเก็บ
เอามา
โอ้ย ระวังหัวซักบักก้อนนะ
เอาอะไรก่อน
เอาเต็มเต็ม
บ่ก็สิเธอเอาเลยบ่ไม่นะ
อ่ะลอย ลอยมาซอยแม่เนี่ย หอยกับกาบอยู่พี่นะ เก็บมาลูกเก็บมาลูก
เอาเก็บน้ำ
บ่พามมาลงเด้อบ่ลงเด้อลูกบ่ลงเด้อมันสิไป เออมาแล้วจังเอาตัวนะลูกเดี๋ยวแม่เอาขึ้นให้
เอาแม่แม่ เอาตัวนี้
อ้าวบักไก่สั่นน้อย
เอาตัวนี้
เอาเก็บเอาลูกเก็บเอา ไก่นะหน่วยหนึงอีกลูก
เอาหน่วยเช้านี้เอา
เออคนละหน่วยลูก บ่เอาลูกหน่วย มาพี่ลูกมามามาพี่
แม่นั่งนี่
มาทางนี้มาทางนี้มานี่
ทางบ้าน
อุ้ยกบสู
กบ อบ อัพ เอ้า กบเนี่ย ว่ามันกัดหวย หวย
อาถู
เอามา ไอ้เจ็บเจ็บ
โอ้ยอีลอยบ่ทงยางลอยมันก็ เต็มเนี่ยเก็บซะกันลูกเก็บ
เจ็บเจ็บ
ใช้
เอาเดียวตัวไหน ตัว มันตัวไหน
ไปใส่น้ำไอ้มิ้นมันนี่
มา
โอเคน้องสู้ นี่ร้อยนี่นี่
เฮาเก็บน้ำ
บ่ลงบ่ลงบ่หำนั่นอยู่เทิงให้มิ้นเอาขึ้นมาให้
มันเอาอยู่ไหน มันอยู่ไปโอ้โอ้น้ำเจ็บมันตกไหน
เนาะไม่เคยตกเนาะ
เอ้า ดอกแค่ไม่แก่ไหนแม่มันนี่ แม่
มันบ่มีลูกตัวนี้บ่มี นั่นร้อยงานน้อยๆนะ
ไอ้นั่น
เห็นบ่
เห็นไหม
เอ้ยบักหำยืนท่านี่ยืนท่า ยืนท่าเทิงให้มิ้นขึ้นเอาขึ้นมาให้ลูก
หัวแท้ตีนหัวก็มี
ตัวจริงนี่
อันนี้
เอาขึ้นมาให้เขาเก็บเลย
บ้า
พากันเก็บทำไม
ดูบ่
เอาเก็บมา
นะไอ้ไก่ในตีนบักหำนะ ไก่เอ้ยในตีนนะในตีนเจ้า ตีนบักหำ
เก็บปั๊มหน้าว่าโจรับ
หาเก็บเอาแม่น่ะตัวนึง
นี่ร้อยนี่
ไหน ไหน
นี่ไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่
เดี๋ยว
นี่แหละ
เก็บมาเอาลงมา
หางมหมดแล้วไม่ลอย
หางมซะบ่
อยากกิน ยิงปวง
คือบ่มีเนาะ
มันตกน้ำก่อนห่วยห่วยห่วย
มา มาหน่อย มา เอาไป
โอ้ลูกข่อยกระบุกกระปับ
มา
เอามือซ่าผมดูเหรอ ไม่ใส่ลอยกระไรมันออก มันตายบ่เอง
อย่าดิ
อะไรจะมาทำมา อะไรจะมาเริ่ม
พี่มาทางนี้อีร้อย พี่ไปทางนี้ลูก เออมาทางนี้
อะไรจะมาอยู่ไหน
ต้องกินจ้ำแจ่วแซ่บ
หอยในไสลูก
ใส่
ไหน
แม่นบ่
บ่แม่ลูก
มันบ่แม่นลูกมา มาพักกันยัง มาไว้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 
ไปไป
คอยคอย พลาดนะลูกพลาดเด้อพลาดเด้อ พูดมาห้ามไปถ่าทางนั้นปะพูดให้อย่างไปถ่าทางโฮมปะ ไอ้กีตาปาด
เอาแม่เอาแม่ แม่เอาวะ เอามาเก็บมาเลยใส่เก็บมานี่
พี่แล้วมาเก็บนะแม่นี่
โอ้บ้าด้วย
อย่าพาลูกอย่าพา มาพี่มาพี่ คอยเด้อคอยเด้อ คอยเด้อลูกคอยเด้อ เก็บน้ำกันเก็บน้ำกัน ไข่เขียดตะปาด เก็บน้ำกันลูกเก็บน้ำกัน โอ้โหปะยะมันยัง เอาใส่ลูกใส่
ว้า มาได้จ้า ยัดมันไม่จริง
โหมันเป็นไข่ปะยะ
มาอันนี้ใจเนี่ย
อย่ามาเด้อแม่สิเอาสลามไปให้เก็บอีกเด้อ อย่ามาเด้อ
เอามาเอาแม่ เอามาเลย
หลายเลยพี่น้อง เด้อคนด้วย <laughs> งูตกใจงู เออ เก็บเอา เห็นมาลูกมาเก็บพี่ไอ้ก้อน มาเก็บน้องๆพี่ลูก เก็บน้องๆพี่ลูก อย่าไปหาทงยางมาใส่ปะเที่ยวเที่ยงงานอยู่บ่มีบ่ มันเต็มเลยนะลูกใช้ไก่เห็นไหมบ่ลูกพี่ นี่ลูกเต็มอยู่นี่เก็บเอาลูก ไหนก้อนนะ วางลงก่อนกระตุกนะลูก งานร้อยมันเหี่ยแล้วนะ กระตุก ไอ้ตีนเจ้าเนี่ยไก่ ไอ้ตีนมาค้ำนั่น ตัวใหญ่แล้ว มันเด้อคนเลย นี่นะนี่หอยนะจูเอ้ยสีตาซื่อนี่ นี่ไอ้ไก่ไก่เอ้ย ไม่ นี่ก่อน นี่หอย นี่ เกยล่าสุด ไก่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  ไก่ไปขอทงยางแค้นมาให้หน่อยเด้อ ตุ้ย ล่าสุด โดยเก็บกัน โดย เก็บใส่เก็บใส่
แล้วแม่แต่แม่
บุเร็วหาบ่ได้เฮ็ดเหี้ย
มาเอ้ยถือมา
อีเราไปเอาทงยางนะไปแค่มันใส่ไปลูกไปกินหน่อยน้องมันเห็ดขวมอีก นี่ทงยางขาดเขิน
ยางขาดหอนเก่า
เอาใส่เราไปเอานี่แถวเที่ยงเขานี่ แม่ถ่ายคลิปอยู่ดิ มาล่ะเอาให้มา อย่าร้องอีกไก มันแม่นบ่หอยนะ
แม่น อุ้ย
กระปูที่
ยิงยอทำยาวนะตัว
ลอยลอยมาจับกล้องแม่ไปดูนี่
เก็บน้ำ
อย่าพาลูกอย่าพา
บูมี
ฟูพี่น้องฟู
บูนี่
โอ้ย น้อยเอาไว้มันสิตกรีบมาเอากล้องมีไปนี่ ไปไว้ไว้
มาโตบักหลายๆหนึ่ง
บอยังออกแม่สีสั้นขึ้นนี่ ยับออกไก
โอ้ยกระปู แม่จริงไปเอาด้วยถุงยางเก็บเอาไว้ อย่าเฮ็ดกับมันมันสิกัดเพิ่นเหอะ
เก็บเอาวันนี้นะ โอ้ยปูจับกล้องให้กะเก็บได้ไหมลูก
เก็บดูแม่ใส่
เอาอะไรแม่นะ เก็บเอาลูกเก็บเอา โน่ย
เอามา เจ็บนี่ มือหน่อยจ้ะไก่โตน
เก็บเอาลูกเก็บเอา
เก็บแล้ว
น้องตื้นๆถึงเราไม่ได้เลิกเพียงงอเข่า
มันเจ็บแล้ว
โน้ยเดี๋ยวไอ้มินกำลังปลาขวดมาใส่ลูก บอกไปขอทงยางหน่อยเอาแค่กันบอกไป อุ้ย ลงมาเก็บเอาตี
เอาได้
นายไก่น่ ล่าสุด
ผู้ชายแย่ผู้ พ่อกินมันจุบจุบจุบ
<laughs> มีแต่บอกปากประแดก อีร้อยก็บอกมาวัดทองนะลูกเออมาวัดทองมา ไก่หัวซักได้ลูกพี่มาแก้วหน่อยก่อนพี่ลูก
เอาโลตั้ง
นี่ปอนลงโลดนี่
มาตุ้มถอยเอาไปเห็นยังไม่หอย อยู่น้ำใจ
เอ๊ะป้าได้สองขวด <laughs> มาแม่ถือมา
ชื่อดอกเสียมา
ลาปะลุงพอกันไม่คลิปหน้าเลยตา สบายดี
ปีปี
ไปเมื่อลูก
ปีปี แม่จนปิดแล้ว
ไปย่างมานี่
ถือเอาเด้อเสียม
พี่ไปพี่ไปเอาเก็บดอกกระเจียวต่อปะ เฮ้ย